สวัสดีครับ
กุ๊บกิ๊บนะคะ
บี้ครับผมวันนี้เรามาหาคุณหมอนะครับ ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะคลอดครับ
เข้ามานะคะ ครั้งแรกนะคะต้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอกนกนาถ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มีใกล้ชิดญาติหรือสัมผัสผู้ป่วยที่เป็นโควิด -19 ไหมคะ
นี่เวลามาถึงเขาจะมีการเช็คก่อนจริง ๆ เช็คตั้งแต่ข้างล่าง และนี่ก็จะมีการเช็ครอบ 2 เพื่อความปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้นหายห่วงได้เลย
ตอนนี้กลับหัวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมออก
แก้มยุ้ยมากเลยน่ารัก
แต่เรายังไม่ได้บอกนะคะว่าเพศอะไรไว้ให้รอลุ้นกัน แต่บอกเลยว่าหมูมาก เดี๋ยวตั้งแต่วันพฤหัสเป็นต้นไปนะคะ จะแต่งหน้านอนและก็ไดร์ผมนอนทุกคืนเพราะว่าถ้าลุกขึ้นมาแล้วก็แบบอุ๊ยฉันสวยเลย แล้วหนูต้องทำอะไรอีกคะคุณหมอตอนนี้ก็คือชิล
ทีนี้ช่วงนี้เนื่องจากกักตัวไม่เหมือนตอนท้องที่แล้วที่
ค่ะ
คุณใช้ชีวิตปกติ
ค่ะ
แต่ท้องนี้ถ้าเกิดกินนอนๆมันก็อาจจะเจ็บท้อง
ช้าหน่อยอ๋อ
แต่ถ้าอยากคลอดเร็วๆก็พยายาม active
ตอนนี้สามารถได้ตลอดเวลาโอเคค่ะ
ก็อาจจะจามอย่างชิวแล้วออกมา
ขอบคุณนะคะคุณหมอ
ขอบคุณครับคุณหมอสวัสดีครับ
คุณหมอ เราก็ไปหาคุณหมอมาแล้ว คราวนี้มีหนึ่ง mission ที่เรายังไม่ได้ทำนะคะ ก็คือการเดินดูห้องเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าที่บำรุงราษฎร์เนี่ยเขามีห้องพักแบบไหนให้เราเลือกบ้างอ่ะไปกันเลยค่ะ
ครับ ครับ
ห้องใหญ่มาก
โอ้ใหญ่มาก
ห้องอันนี้เล็กสุดในของแผนกนี้ค่ะ
อันนี้เป็นห้อง Premier Suite นะคะ
สองตอนนะครับ
เป็น 2 ตอนนะคะ เหมาะกับคลอดลูกมาก คุณแม่เพิ่งคลอดเสร็จเนี่ยเขาต้องการพักผ่อนเยอะๆ แล้วก็บางทีผู้หญิงเราก็ต้องมีให้นมลูกอะไรอย่างนี้นะพอมันมีแยกอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นส่วนตัวมากขึ้น แต่อันนี้คือไซส์เล็กสุดนะจ๊ะคือเล็กสุด
ห้องน้ำใหญ่มากเลยอ่ะ
อันนี้สำหรับของคนไข้ค่ะ
แล้วอันนี้ก็เป็นเตียง
ของคนไข้นะคะ
ถามหน่อยน้องเนอร์เซอรี่เขาจะอยู่ชั้น 6 เราอยู่ชั้น 11อะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกเราเวลาขึ้นมาจะปลอดภัยไหมอย่างงี้
ทุกครั้งที่มีการเคลื่อนย้ายโรงพยาบาลจะมีเจ้าหน้าที่ของเนอร์เซอรี่
ค่ะ
กับรปภก็จะล็อกลิฟต์ทุกครั้ง เข้าได้เฉพาะแค่คุณพ่อหรือคุณแม่ พอมาถึงที่เคาน์เตอร์ค่ะ พยาบาลจะเช็คชื่อนามสกุลน้องให้ตรงกันกับป้ายข้อมือของคุณแม่
ค่ะ
ค่ะถึงจะสามารถส่งเข้ามาในห้องได้และทุกครั้งที่คุณแม่จะให้น้องกลับไปที่ชั้น6นะคะก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มารับทุกครั้งค่ะ
โอเค
งั้นเดี๋ยวพาไปดูอีกห้องหนึ่ง
ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกห้องหนึงนี่ห้องกลางๆค่ะคุณ บ้านที่ฉันกำลังคุยกัน ดูว่าเลขห้องเบอร์อะไร ได้ซื้อลอตเตอรี่ถูก
มากเข้าไปดูก่อนแล้ว
อันนี้ตัวท็อปมาดู
โอ้โห
อันนี้คือห้องอะไรคะ
ห้อง Royal Suite นะคะ จะเป็นห้องที่ไฮไลท์สำหรับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เริ่มจากครัวก่อนก็ได้ค่ะ
เดินมา
อันนี้จะเหมือนคล้ายๆกับ kitchen ที่บ้านเลย
แล้วก็มาตรงนี้ก็เป็น living room โซฟานั่ง มีโต๊ะพูดคุยนะคะ เฮ้ย มีเตียงสองเตียงอย่างนี้เลยเหรอ มีสวนด้วยคุณ ดูดิ มีห้องนี้ด้วยอ่ะ แล้วนั้นห้องน้ำแยกใช่ไหมคะ
ห้องน้ำแยกค่ะ
นี่ห้องน้ำของคนเฝ้าค่ะ อ่ะทุกคนมาดูค่ะ ห้องของคนไข้ก็จะเป็น feel นี้อ่ะอันนี้คล้ายกันกับห้องเมื่อกี้ มีห้องดีขนาดนี้คนเฝ้าจะเข้ามาหาดิฉันไหม
โอเค
และนี่นะคะก็คือครัวห้องพักของเรานะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะ เราจะพาไปดูห้อง
NICU นะครับ
NICU นะคะก็คือห้องสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ แล้วก็ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะคะ
พิเศษครับผม
เป็นความรู้นะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ คนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ในห้องนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปแค่นิดเดียวพอนะคะ เพราะว่าห้องนี้เป็นห้องที่ค่อนข้างเราไม่ค่อยอยากให้เข้าไปนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันจะมี 3 ระดับของเด็กนะคะ เดี๋ยวกิฟให้ดูอ่ะมาดูมาดูมาดู
ไป
นี่คือห้อง observe นะคะ เวลาคลอดมาถึงปุ๊บเอาขึ้นมานะทำความสะอาดมาฆ่าเชื้ออะไรทุกอย่าง แล้วก็เฝ้าดูอาการสัก2-3
อือฮึ
ชั่วโมง แล้วก็ถ้าเด็กโอเค ปกติก็ส่งขึ้นไปหาคุณแม่
ขึ้นไปหาคุณแม่
แล้วก็ในห้องนี้ก็จะมี3แผนก คือเด็กที่ไม่ได้ป่วยมากกับป่วยมาก แล้วก็ยังมีห้อง private ที่สำหรับ
อืม
เด็กที่ป่วยแล้วก็คุณแม่สามารถมาดูมาเฝ้าได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะคะแต่ว่าไม่ได้อยู่ตลอดนะคะ
ถูกต้องครับ
ก็คือเขาจะแบ่งเป็น3 part คุณพ่อคุณแม่หลายคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะมีที่รองรับสำหรับดูลูกแล้วไหมเกิดมีเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นก็จะบอกว่ามีแล้วก็
มีครับและมีเยอะด้วย
อุปกรณ์เพียบ ครบมือมาก
บำรุงราษฎร์ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ
โอเค ไปค่ะเราออกกัน
ไป
พวกเราก็พาเดินชมนะคะ ห้องของที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ แล้วก็ได้มีความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ ที่กำลังจะเตรียมตัวมีลูกหรือว่าเตรียมตัวคลอดนะคะ ก็ได้เห็นกันแล้วนะคะ ว่าที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ยเขาใส่ใจแล้วก็มีอะไรให้เราบ้างนะคะ เตรียมตัวยังไงก็เดี๋ยวเราลุ้นกันละกันว่าคนนี้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วคลอดออกมาแล้วจะเป็นยังไงเนาะ
แต่จริงๆพี่ว่าบำรุงราษฎร์ก็เป็นโรงพยาบาลดีทุกๆอย่างยังไงก็ฝากด้วยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับ
โอเค เดี๋ยวเราลุ้นกันตอนคลอดนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ย สวัสดีค่ะ